ที่คุณกดเข้ามาเพราะว่าคุณอยากจะล่าท้าผีใช่ไหมครับ คุณไม่ต้องตอบผมครับ คุณตอบคำถามนี้ดีกว่า คำถามต่อไปนี้คือคำถามที่จะวัดว่าคุณจะได้ไปล่าท้าผีหรือไม่ ไม่ต้องสงสัยครับผมว่าทำไมเมาส์ถึงไปคลิกคำว่าไม่ เพราะมันคือการตัดสินใจของทุกคนในคลิปวิดีโอนี้ครับ โอเค ผมว่าผมลืมบอกอะไรไปอย่างหนึ่ง คุณได้ไปล่าท้าผีครับ เพราะมีหนึ่งกฎของการล่าท้าผีได้กล่าวไว้ว่า ให้ปฏิเสธพายที่ยื่นมาให้ ซึ่งคุณได้ท้าทายมันเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไปด้วยกันครับไม่ต้องห่วงครับ ไปด้วยกันครับผม เพราะฉะนั้นจะรออยู่ใหญ่ติดคำสาปแล้วก็ไปด้วยกันดีครับ ไป let's go เริ่มการล่าท้าผีก็เจอเรื่องดีๆเข้าให้เลยครับ รถทิ้งเราไปข้างทางยังไม่ใหญ่ดี เอ่อที่ผมบอกว่าดีคือดีกับผีครับ ภาพมันสวยมากนะครับท่านผู้ชม แต่แบบว่า แม่งโคตรวังเวงเลยว่ะ นี่แหละนะสถานที่ผีสิงอ่ะ เอาละเหมือนเราจะต้องมาล่าท้าผีนะครับผมในสถานที่แห่งนี้นะ ซึ่งสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือรอให้ถึงยามพบค่ำนะครับ เราจะเดินออกจากบ้านหลังนี้ไปที่สวนผลไม้นั่นเอง ซึ่งสวนผลไม้อยู่ไหนเหรอ ผมก็ไม่รู้เว้ย อาจจะอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า พุ่มพุ่มไม้ตรงนั้นนะครับ เหมือนเราจะยังไม่เคยมาในสถานที่แห่งนี้อะนะ แล้วอยู่ดีๆก็เราก็ถูกทิ้งมาไว้ในสถานที่แห่งนี้แล้วเราก็ต้องสำรวจก่อนเป็นอันดับแรกนั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่ถูกต้องฮะ Let's go let's go let's go เหมือนจะมีเป็นคอกเลี้ยงอะไรสักอย่างนะครับแถวนี้ แต่ก็ไม่มีสัตว์เลี้ยงอะนะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นการาจนะครับโรงเก็บรถอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เหมือนว่าหลังนี้จะเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็มีโรงเล็กๆอยู่ข้างหลัง ฮัลโหลสวัสดี จะไปกัดกูใช่ไหมไหนสิฮัลโหล ฮัลโหลแอปเปิลของนายเหรอ ขอสักลูกหนึ่ง ไม่มีอะไรครับตอนนี้ เรื่องสยองขวัญยังไม่เกิดขึ้นหากยังไม่พบค่ำ <laughs> พบค่ำทีละมึง เจอดีแน่กู ตอนนี้ก็สำรวจไปก่อนนะครับ มีโอกาสได้สำรวจก็สำรวจไป แล้วก็เหมือนจะมีบ้านร้างนะครับ เป็นเหมือนบ้านเก็บฟางอะนะ แต่ว่ามันร้างไปแล้วนะสิตอนนี้ เดินเข้ามาก็ไม่มีอะไรครับ เฮ้ย มีวิทยุอยู่อันหนึ่งฮะ เหมือนจะ เออเป็นคลื่นสัญญาณอะไรแปลกๆนะครับ เชี่ยขนลุกว่ะ แล้วกูฟังทำไมวะเนี่ย <laughs> ไปดีกว่าครับ แล้วเหมือนจะมีโรงสัตว์นะครับตรงนี้ แต่ว่าก็ไม่มีสัตว์สักตัวเลยอ่ะ ผีแถวนี้น่าจะเฮี้ยนครับ ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดนอกจากเราที่เป็นสิ่งมีชีวิตเพียงลำพังที่นี่ ตอนนี้เข้าบ้านกันดีกว่าครับผม จุดทริกเกอร์น่าจะเป็นบ้านโลแล้วกูเข้าบ้านใครก็ไม่รู้เนี่ยนะ ไม่ใช่ครับ เอ่อ ให้ผมทำอะไรหรือว่าเข้าทางนี้ ก็ไม่ใช่อ่ะ หรือว่า ผมต้องไปที่สวนผลไม้เลย อืม อันนี้เป็นไปได้สูงครับ มีความเป็นไปได้สูงมาก เมฆเริ่มเคลื่อนตัวอย่างว่องไวครับ พระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้าฮะ พระอาทิตย์กำลังค่อยๆรับขอบฟ้าครับ แล้วก็มีกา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 อยู่ อะ เมื่อกี้มันไม่มีแน่นอนแล้ว มึงเป็นใครแล้วมึงโผล่มาจากไหน แล้วมึงตัวอะไรวะนั่งหัวแดงๆ เฮ้
See you there.
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยขนลุก โอ้โอ พระอาทิตย์ กำลังจะรับขอบฟ้า โอ้โน โอ้โน วิ่งสิจ้าวิ่ง อีกาครับ ไปแล้วครับ หนีแล้วครับ หนีอะไร อีกาหนีอะไรแล้วที่เสียงอะไร ด่วน โอ้โหเหี้ยอย่างเหี้ยเลย เออ ชิบหายแล้วมันโคตรไวด้วยครับ เฮ้ย ออกไป
No, God! No, God, please, no! No!
ไอ้เหี้ยเฮ้ยแล้วกูต้องไปที่ไหนทางไหน มีอันนี้ด้วย
Hello.
โอ้โห รูปยิ้ม
Hi.
รูปยิ้ม เหยียบย่ำ เหยียบย่ำศิลปะ ไม่ได้ด้วย ทำลายมันไม่ได้ พี่ช่วยด้วยครับพี่ พี่ พี่ ขับรถไอ้เหี้ยอะไรวะ หนูไม่ใช่ผี หนูไม่ใช่ผีที่ลุงจะมาชนหนูได้ด้วย เอ่อ มีอะไรให้กูกบดานไหม ตอนนี้ มืด มืดแบบตึ๊ดตื่อเลย เออ จะไปทางไหนมันก็เวิ้งว้างไปหมดเลยเว้ย กูโดนยังไงกูก็โดนอ่ะ ป่าสองข้างทาง โอ้โห วิ่งกลางถนนเลย กูวิ่งกลางถนนเลย กูบอกเลย มันจะไม่มีใครลากกูไปได้แน่ กูวิ่งกลางถนนเลย กูพูดตรงๆ ใครนะ ใครนะ
Wait a minute. Who are you?
กูไม่รอยืนดูมึงหรอกนะ ฮะ กูบอกไว้ก่อนนะ เฮ้ย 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 มันสับตีน มันสับตีน เฮ้ย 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 กูไม่รอมึงหรอกนะ กูบอกไว้ก่อนนะเว้ย เฮ้ย ออกไป กูทีมึงแน่ มึงจะเอาอะไรมาให้ อะไรจ๊ะ จะเอาอะไรมาให้ จะเอาอะไรมาให้ กูนึกว่ามึงจะเอาอะไรมาให้กูอีกฮะ แม่งเอ้ยนึกว่าจะมาเสนออะไรจับกูแดงนี่เองมึง ไปไกลๆเลยนะฉันไม่เชื่อใจแกแล้ว ลืมไป เชื่ออะไรไม่ได้อยู่แล้วที่นี่ พวกกูมาล่าท้าผี ตรงนู้นเหมือนจะมีแสงไฟจากบ้านนะครับ เฮ้ยเฮ้ย มืดมาก มืดมากแล้วเสียงอะไรอะฝนตกเหรอ เช็ดเคฝนตกอะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้ครับ โห เยี่ยม โอ้โหทั้งโลกอยู่ในความโกลาหลเพราะว่าการกระทำล่าท้าผีของกู เฮ้ย ไอ้เหี้ยรถชน อืม สวนแอปเปิลงั้นเหรอบันไลและอีห่านั่นหัวแอปเปิลด้วยกูว่าเนี่ยแหละบ้านมันเราเข้ามาแล้วครับแล้วเหมือนจะเจอป้ายอะไรบางอย่างอยู่หน้าบ้านนะนะ แม่ดวงใจของฉันลองกินพายหน่อยไหม ลองชิมพายแอปเปิลอันโด่งดังของเราก่อนสิก่อนที่ฤดูกาลจะสิ้นสุด ชิ้นละสองดอลลาร์พายยี่สิบดอลลาร์ แม่ถ้าให้ฟรีจะเอานะ แต่ถ้าคิดตังก็เอาเหมือนกันเอาไว้ก่อนนะ พวกนี้ไม่ค่อยมีตังกินนะมาซื้อเกมหมด <laughs> ความจริงอันน่าเจ็บปวดครับยอมรับมาสิคุณด้วยใช่ไหมใน Steam แม่งลดราคาเพียบกูควรอยู่ในสถานที่แห่งนี้จริงๆใช่ไหม
Nope.
โอเคขอบคุณท่านผู้ชมที่บอกใจผมไม่ควรอยู่ที่นี่กูไม่อยู่หรอกพันเนี้ย กูเดินทั้งคืนอะ ออกสำรวจเหมือนเคยครับ มันจะมีบ้านเล็กๆข้างหลังนี้ด้วยเว้ย บ้านเปล่าๆแบบบ้านเปล่าๆเลยอะคือมีแต่บ้านอะเฟอร์นิเจอร์ไม่มีอะ ไอ้นี่อีกแหละไอ้ยานี่อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของไอ้ตัวนั้นก็ได้นะครับกระทืบทิ้งดิสัญลักษณ์มึงเหรอกระทืบดิมารบหลู่อยู่แล้ว เชี่ยอะไรวะนั่นน่ะ โอ้เฮ้ย no เอาดูตรงนี้ก่อนอันนี้คืออะไรอ๋อนี่เป็นสวนแอปเปิล เฮ้ยเฮ้ยใครเดินไอ้เหี้ยใครเดิน เช็ดเค อยู่หลังกำแพงนี่นะครับเสียงเดินเมื่อกี้ขนลุกเลย อ้า โอ้ my god ชิบหายแล้วกลับไม่ได้ซะแล้วครับเนี่ยแม่งเดินอยู่ข้างนอกเนี่ยมึงเดินอยู่ข้างนอกเนี่ยผมไปตรงแสงแสงก่อนนะครับน่าจะมีอะไรตรงนี้คืออะไรครับจะเป็นทางออกใหม่ของเรานะ ออกเก่าไม่ได้ก็ต้องออกใหม่ โอเค กูตัดสินใจแล้วว่ากูจะไม่ออกทางนี้แน่นอนกูไม่ออกทางนี้แน่นอนกูสัญญาไปทางนั้นดีกว่าครับ มันจะเป็นชั้นใต้ดินแน่นอนครับ ไม้ไม้เก่าๆแบบนั้น เฮ้ย โอเคกูยืนรอข้างหน้านั่นแหละเฮียรอฟ้าสว่าง จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นทางที่ดีนะครับเพราะว่าฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะหรือว่าโลกมันจะแตกวะเนี่ย โอเคครับ โหยเฮียเชื้อเชิญชิบหาย เชื้อเชิญสุดๆไม่มีอะไรที่แสดงเชื้อเชิญได้ดีไปมากกว่านี้แล้วครับ เจโค้งนี้แหละยัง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  โค้งนี้ ก็ยังเว้ย เชี่ยแล้วทางตันนะเป็นไงล่ะ เออ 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 มันเปิดไม่ได้แล้วกูหยิบกูหยิบแล้วกูจะปาใส่หน้ามึงมันเราจะเปิดไฟไม่ได้แล้วอะ ไอ้เหี้ยไปซื้อไฟฉายดีๆมาสิเฮ้ยล่าท้าผีทั้งทีไปซื้อไฟฉายกิ๊กก๊อกจากร้านยี่สิบอีกกูหัวจะปวด อะไรอะ เสียงคนเดิน พี่ชายอย่าเพิ่ง ผมไม่เอากับพี่ อ่าเชิด วิดีโอข้างต้นนี้คือชะตากรรมของพวกเราครับแต่นั่นก็ยังไม่หมดเพราะจะมีตัวละครนอกที่กำลังดูการล่าท้าผีของเราอยู่งานของบุคคลนอกนี้นะครับก็คือการจดสรุปว่าวิดีโอเกี่ยวกับชะตากรรมของเราเนี่ยมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นบ้าง บทสรุปของผมก็คือยอดมุกรัวๆเลย <laughs> กดเพื่อ exit เธออยู่ตรงนั้นไหมทุกคนกำลังรออยู่นะลงมาข้างล่างสิ
Okay. I'll be down in a second.
โอเคแต่หนูจะลงไปในไม่ช้านี้แหละ อ๋อ เหมือนเราจะไปทานข้าวไหมครับนะกด E เปิดประตูอะ นั่นมันเสียงอะไรเสียงหมาเห่าแล้วก็เสียงดังแป๊ก กด E เพื่อเปิดนะครับเปิดสิ เฮ้ย ไอ้ห่านั่นนี่วะ ป๊าป๊า ป๊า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 เฮ้ย ชิบหายแล้ว อืม เออแล้วมึงไม่ออกอ่ะมึงไม่ออกอ่ะ ป๊าป๊า โอ้โห เออ เออเออตกลง
Yes?
หิวอ่ะเอาได้ไหม เออจิบหายแล้วมันจะเอากูไป เฮ้ย ไม่ได้จริง น่ารักจังเลยมันมาอย่างมีน้ำใจครับท่านผู้ชมแต่เราก็ไปคิดว่ามันจะเป็นผีตลอด เฮ้ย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 
เฮ้ย
จบแล้วครับจบจริงๆแต่ก็ยังมีปริศนาให้เราค้นหาอีกนิดหน่อยนะ
Hello.
อ๋อเป็นแค่ตุ๊กตาน่ารักน่ารัก แง แง เอออะไรกูโดนจับมาทำอะไรอีกแล้วเนี่ยขอโทษได้ไหม แต่ว่า ขยี้ขยี้ เดี๋ยวกูก็ต้องหายตัวไปอยู่แล้วกูขยี้เลยอ๋อมีพายให้กินด้วยครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะ อะไรวะนั่นอ่ะหมายถึงเสียงอะไรเนี่ยนั่งครับนั่งครับนั่งได้ไหมอะ นั่งไม่ได้นะครับ กินก็ไม่ได้ด้วยไม่ใช่ของกูแน่นอนกูว่า
Oh my God!
เสียงอะไร ไฟหายครับ เอ่อประทานโทษนะ เอ้ยข้างหลังกูแน่เลย เอ้า อีหนูทำอะไรฉันเนี่ย อีหนู What ครั้งนี้ หนูไม่กินอ่ะ
No.
ไม่ อ่าปิด ปิดแล้วยังไงครับ ต้องมีอะไรสักอย่าง <laughs> ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยเกมนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับผมหากใครไม่เก็ตนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีนะครับมันเกิดอะไรขึ้นโอเคครับผมเหมือนว่าไอตัวละครแรกนะครับเหมือนจะหายตัวไปก็เพราะว่าไปท้าทายอำนาจของไอ Dead Apple นั่นแหละครับแต่จริงๆแล้ว Dead Apple นั่นน่ะมันเป็นคนดีครับเรียกคนได้ไหมวะมันเป็นผลไม้ที่ดีครับมันแค่ต้องการจะมอบพายแสนอร่อยของมันให้ชิมมันก็เพียงแค่อยากจะมา เสนอพายให้เรากินครับ เพื่อจะติดใจแล้วก็มาซื้อร้านฉันต่ออะไรประมาณนั้นครับผมและนี่คือเกม Dead Apple dare ลองดีผีแอปเปิล สำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนหากคุณชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เพื่อสร้าง community ที่แข็งแกร่งของเรากันนะครับและสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม